สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอ tutorial ในองค์ประกอบที่ 2 กันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนการออกรายงานสารเคมีกันค่ะ การออกรายงานสารเคมีนะคะ ทุกท่านสามารถคลิกที่แถบรายงานที่อยู่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถออกรูปแบบรายงานได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ ได้แก่ รายงานปริมาณสารเคมี รายงานการจัดซื้อสารเคมี และรายงานการจัดเก็บสารเคมีค่ะ เมื่อคลิกรายงานปริมาณสารเคมี หน้าแดชบอร์ดจะแสดงข้อมูลสารเคมีทั้งหมดที่มีอยู่ในคลังสารเคมีค่ะ เหมือนกันกับฟังก์ชันของการติดตามสารเคมีเลยค่ะ โดยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้โปรแกรมแสดงข้อมูลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ จนถึงวันที่เท่าไหร่ และสามารถส่งออกข้อมูลทั้งหมดออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้เลยค่ะ โดยไฟล์ Excel ที่ดาวน์โหลดออกมาได้นั้น จะมีหน้าตาคล้ายกันกับที่อยู่หน้าแดชบอร์ดของโปรแกรมเลยค่ะ ต่อมาเป็นการออกรายงานการจัดซื้อสารเคมีนะคะ เมื่อคลิก หน้าแดชบอร์ดจะแสดงข้อมูลของสารเคมี งบประมาณในการจัดซื้อ และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการจัดซื้อของสารเคมีค่ะ ซึ่งเราก็สามารถระบุได้เช่นเดียวกันนะคะ ว่าจะให้โปรแกรมแสดงข้อมูลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ จนถึงวันที่เท่าไหร่ และดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้ตรงนี้เลยค่ะ รูปแบบการออกรายงานในรูปแบบที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นการออกรายงานการจัดเก็บสารเคมีค่ะ เมื่อเราคลิกนะคะ หน้าแดชบอร์ดตรงนี้จะแสดงข้อมูลของสารเคมี พร้อมทั้งจุดจัดเก็บทั้งหมดที่อยู่ในห้องปฏิบัติการของเราเลยค่ะ และเราก็สามารถส่งออกข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ Excel ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากการออกรายงานสารเคมี จากการคลิกแถบรายงานที่อยู่ด้านบนนี้แล้ว ทุกท่านยังสามารถดูข้อมูลของสารเคมีได้จากหน้าแรกขององค์ประกอบที่ 2 ของเราค่ะ เมื่อคลิกตรงคำว่าสารเคมี หน้าแดชบอร์ดจะแสดงแผนภูมิปริมาณสารเคมีในแต่ละหมวดหมู่ค่ะ โดยเป็นการจัดอันดับเฉพาะปริมาณสารเคมี 10 อันดับแรกที่มีมากที่สุดในหมวดหมู่นั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปริมาณสารเคมีคงคลัง 10 อันดับแรก หรือปริมาณเบิกสารเคมี 10 อันดับแรกค่ะ ทุกท่านสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ในการประเมินความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ และนอกจากนี้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดออกมาได้ทั้งเป็นไฟล์ PDF และดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์รูปภาพได้เลยค่ะ ซึ่งไฟล์ที่ดาวน์โหลดออกมานั้น ก็จะมีข้อมูลเหมือนกันกับที่แสดงบนหน้าแดชบอร์ดนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ทุกท่านก็จะได้ข้อมูลเพื่อนำมาประเมินความปลอดภัย พร้อมกับเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพัฒนาความปลอดภัยห้องปฏิบัติการของทุกท่าน ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ